สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางทุกแพลตฟอร์มในขณะนี้นะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 นะครับในกลุ่มจังหวัดอ่าวไทยภาคใต้ไล่มาตั้งแต่ชุมพรระนองและหน่วยงานโทษครับและจังหวัดอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่แล้วก็ส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้มีการพูดคุยกัน คณะรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่กันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ลงไปในหลายพื้นที่เพื่อที่จะพิจารณาในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยในช่วงเช้าครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรดังต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องของการรายงานภาวะการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจหรือที่เราเรียกกันว่า GDP ปรากฏว่าไตรมาสที่4นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมแล้วก็เดือนตุลาคม3เดือนนะครับก็ปรากฏว่ามีตัวเลขเติบโตถึง 3.2% ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณท่าน คณะรัฐมนตรีทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกันจัดทำนโยบายต่างๆตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกามาจนถึงธันวาคมเมื่อเปรียบเทียบช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านั้นก็คือปี 66 นะครับมาจนถึง 67 เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดัชนีการเติบโตทางด้านของเศรษฐกิจดีขึ้น ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกมิตินะครับ ในขณะเดียวกันสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้ให้ความเห็นครับว่าในปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะเติบโตขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ในขณะเดียวกันครับการแก้ไขปัญหาพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือยะลานราธิวาสและปัตตานีที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วต่อเนื่องถึงเดือนธันวาคมนะครับก็มีการ อนุมัติเงินงบประมาณจำนวนทั้งหมด300ล้านเศษนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในพื้นที่ยะลาปัตตานีและนราธิวาสเฉลี่ยแล้วก็จังหวัดละประมาณ100ล้านบาทครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการในที่ประชุมนะครับว่าขอให้ส่วนราชการเนี่ยไปเขียนแผนหรือว่าทำโครงการในการที่จะแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน ไม่ใช่ว่าต้องรอน้ำท่วมแล้วก็มาเยียวยามาแก้ไขเป็นแผนระยะสั้น ขอให้ไปดำเนินการเขียนโครงการ ทุกจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับเหตุอุทกภัยน้ำท่วมนะครับพอมาอย่างนั้นแล้วประเทศไทยก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละครับช่วงเดือนธันวาคมก็จะเจอภัยหนาวนะครับช่วงเมษายนก็จะเจอภัยแล้ง ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็จะเจอภัยฝนอีกเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับ นอกจากนี้ครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพี่น้องชาว ไทยมุสลิมนะครับซึ่งได้เดินทางไปแสวงบุญในพิธีฮัจญ์ ซึ่งที่ผ่านมานั้นได้รับเรื่องนะครับบอกว่าการเดินทางไปต้องใช้สายการบินไทยเท่านั้น และก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีการให้ทบทวนมติของครม.เรื่องของแนวทางการจัดส่งเครื่องบินขนส่งผู้แสวงบุญพิธีฮัจญ์นะครับโดยประเด็นในการกำหนดสายการบินในการดำเนินการเนี่ยนะครับก็มีการพิจารณาเพิ่มเติมก็คือการเดินทางไปในครั้งนี้เนี่ยมอบหมายให้ บริษัทการบินไทยและสายการบินแห่งชาติของไทยเนี่ยดำเนินการในการภารกิจขนผู้แสวงบุญชาวฮัจญ์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรให้มีตัวเลือกได้มากขึ้น นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันในครม.เนื่องจากเป็นการเจรจาระหว่างประเทศของซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าเครื่องบินแบบไหนอย่างไรสายการบินใดที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจะต้องเดินทางไปนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีให้กับพี่น้องในพื้นที่ครับก็เลยให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงมหาดไทย ไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับผมจะขออนุญาตให้ท่านรองศศิการวัฒนจันทร์นะครับได้ แถลงข่าวต่อครับมีหลากหลายประเด็นเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะท่านโฆษกค่ะ สวัสดีท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะคะแล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มค่ะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้มี3เรื่องสำคัญที่จะมาแถลงให้ทราบค่ะเรื่องแรกนะคะเรื่องผลการประชุมบูรณาการร่วม วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติ รับทราบผลการประชุมบูรณาการร่วมระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยสงขลาสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชและพัทลุงซึ่งการประชุมก็ได้มี2ครั้งค่ะเมื่อวันที่30มกราคมและวันเมื่อวานนะคะ17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการโครงการของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจำนวน23โครงการค่ะกรอบวงเงิน300ล้านบาทโดยให้จังหวัดและกลุ่มจังหวัดขอรับการจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและให้สำนักงบประมาณพิจารณาความพร้อมความคุ้มค่าและความเหมาะสมของวงเงินอย่างเคร่งครัดค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของจังหวัดของภาคเอกชนหรือว่ากรอ.กลุ่มจังหวัดนะคะจำนวน12โครงการค่ะกรอบวงเงิน300ล้านบาทโดยให้ส่วนราชการที่เป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการขอรับการจัดสรรการงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลางเช่นกันนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและประโยชน์ที่คาดว่าประชาชนน่าจะได้รับอย่างเคร่งครัดค่ะ นอกจากนี้นะคะเหลืออีก 21 โครงการค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายให้สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ รับโครงการที่เป็นข้อเสนอของกลุ่มจังหวัดของภาคเอกชนในส่วนที่เหลือจำนวน 21 โครงการ เพื่อบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขอรับการจัดสรรงบประมาณตามขั้นตอนต่อไปค่ะ เรื่องที่2นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติกรอบค่าใช้จ่ายสำหรับแผนอนุรักษ์โลมาอิรวดีทะเลสาบสงขลาในระยะ 5 ปีแรก วงเงิน 402.818 ล้านบาท โดยให้ใช้จ่ายจากเงินช่วยเหลือแบบให้เปล่าจากต่างประเทศนะคะและกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือว่ากองทุนววน.เป็นลำดับแรกค่ะ พูดง่ายๆนะคะก็คือวันนี้ครม.อนุมัติให้กองทุนสนับสนุนค่ะแต่ว่ากองทุนจะสนับสนุนเท่าไหร่อยู่ที่ดุลพินิจของกองทุนนะคะ แต่หากไม่เพียงพอก็ให้มอบหมายให้หน่วยงานผู้ดำเนินงานภายใต้แผนอนุรักษ์โลมาอิรวดี ซึ่งก็ได้แก่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมประมง เสนอขอรับจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือแหล่งเงินอื่นๆ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะครม.ยังมีมติมอบหมายให้กระทรวงการคลังค่ะนำขอบเขตงานตัวชี้วัดและกรอบค่าใช้จ่ายสำหรับแผนอนุรักษ์โลมาอิรวดีใน 5 ปีแรกนี้ ไปเจรจาเงินกู้กับธนาคารโลก พร้อมจัดทำรายละเอียดของเอกสารที่เกี่ยวข้อง ควบคู่ไปกับการก่อสร้างโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงของกรมทางหลวงชนบทค่ะ โลมาอิรวดีนะคะเป็นสัตว์คุ้มครองตามพรบสัตว์สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 ค่ะซึ่งจากการสำรวจประชากรโลมาอิรวดีในทะเลสาบสงขลาตอนบนตั้งแต่ปี 2558 จนถึง 2564 นะคะก็มีแนวโน้มจะลดลงค่ะโดยในปี 63 ที่ผ่านมาค่ะเราพบจำนวนเพียง 14 ตัวแต่ในปี 2567 คาดว่าจะมีเหลืออยู่ประมาณแค่ 13 ตัวค่ะ ซึ่งแผนอนุรักษ์โลมาอิรวดีนี้นะคะก็จะช่วยลดสาเหตุการตายและภัยคุกคามต่อโลมาอิรวดี นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประชากรโลมาอิรวดี ผ่านการอนุรักษ์และการฟื้นฟูที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งจะช่วยฟื้นฟูความสมบูรณ์ของทะเลสาบสงขลาตลอดจนการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ เรื่องที่3นะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติการดำเนินงาน โครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยระยะที่ 11 ซึ่งก็จะเป็นระหว่างปีพุทธศักราช 2567 จนถึงปี 2571 นะคะ ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณกว่า 32,630,000 บาทค่ะ ซึ่งการจัดสรรเงินทุนอุดหนุนการศึกษาและการสงวนอัตราเข้ารับราชการนี้นะคะ มีลักษณะเช่นเดียวกับโครงการจัดส่งนักศึกษาในระยะที่ 10 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็กินเวลาตั้งแต่ 2562 จนถึง 2566 ค่ะ รวมทั้งยังคงจำนวนมหาวิทยาลัยที่รับนักศึกษาตามโครงการไว้จำนวน 12 แห่งเช่นเดิมนะคะ 12 แห่งมีอะไรบ้างขออนุญาต แถลงให้ฟังค่ะ มหาวิทยาลัยทั้ง 12 แห่งนะคะ ได้แก่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยนเรศวร และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ซึ่งโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมมาตรฐานการศึกษาให้เยาวชนที่ได้รับความเสียหายหรือที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อพวกเขาเหล่านั้นสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ ก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาพื้นที่ในภูมิลำเนาของตนเอง ซึ่งก็จะเป็นการกระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ด้วยค่ะ ท่านโฆษกคะ
เชิญลงโพสเลยครับเชิญเลยครับ
ครับก็ขอบคุณท่านโฆษกครับท่านรองจิ๊บครับก็กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ครม.สัญจรมาลงในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนจังหวัดสงขลาก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครม.ก็ได้มีการอนุมัติหลายๆโครงการที่เป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของพี่น้องตำบลพะตงนะครับอำเภอหาดใหญ่สำหรับปัญหานี้นะครับพี่น้องในพื้นที่นะครับสะท้อนให้ผมเห็นมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แล้วก็วันนี้ ทางครม.ก็ได้มีการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดที่ดินจะเวนคืนนะครับในท้องที่ตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อให้กระทรวงเกษตรส่งต่อให้กรมชลประทานนะครับในการทำโครงการคลองระบายน้ำคลองตงนะครับอันเป็นประโยชน์แก่การ พื้นที่การเกษตรอุปโภคและบริโภคนะครับและการป้องกันบรรเทาอุทกภัยนะครับตลอดจนนำพื้นที่ดินไปชดเชยให้กับความเป็นธรรมให้แก่เจ้าของที่ดินที่ถูกเวนคืนนะครับรายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับมีการกำหนดใช้บังคับ3ปีนะครับโดยให้เริ่มต้นเข้าสำรวจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภายในแนวเขตที่ดินที่จะเวนคืนภายใน160วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ และเมื่อมีการก่อสร้างสำเร็จแล้วจะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมบริเวณพื้นที่เทศบาลตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและเป็นเครื่องมือบริหารจัดการน้ำที่ดีและอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเพิ่มเส้นทางการคมนาคมเข้าพื้นที่เกษตรกรรมเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของราษฎร ในพื้นที่ให้ดีขึ้นและส่งเสริมกิจกรรมและประเพณีท้องถิ่นได้แก่ประเพณีลอยกระทงการแข่งขันทางเรือหรือแม้กระทั่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับโดยมีรายละเอียดการปริมาณทรัพย์สินที่จะต้องจัดกรรมสิทธิ์ประกอบด้วย4ด้านดังนี้นะครับอันที่1คือค่าซื้อที่ดินจำนวน83แปลง83แปลงนะครับเนื้อที่ประมาณ91ไร่เศษเป็นเงินประมาณ150ล้านบาทเศษอันที่2คือค่าทดแทนต้นไม้หรือต้นผลไม้โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นใช้งบประมาณ93ล้านบาทอันที่3คือค่าทดแทนเพิ่มขึ้น2% เป็นเงิน 4.8 ล้านบาทเศษ สุดอันที่4คือที่งอกริมตลิ่งเนื้อที่ประมาณ6ไร่เศษนะครับเป็นเงินจำนวนอีกประมาณ 4.7 ล้านบาทเศษนะครับรวมทั้งหมดค่าทดแทนสินทรัพย์ทั้งโครงการคิดเป็นเงินประมาณ 253.247 ล้านบาทเศษนะครับก็นี่ก็เป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการที่ทางครม.อนุมัติส่งต่อให้ทางกระทรวงเกษตรและผ่านไปที่กรมชลประทานเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะตำบลพะตงนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ครม.ก็มีการอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ประเภทบริหารระดับสูงของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยคณะ รัฐมนตรีครับมีการอนุมัติให้นายบรรณรักษ์เสริมทองรองอธิบดีกรมป่าไม้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงนะครับ ท่านที่2คือนายนิกรสิริโรจนานนท์นะครับรองอธิบดีกรมป่าไม้นะครับดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงนะครับนี่คือเป็น2ท่านนะครับ ของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับอีกกระทรวงหนึ่งครับจะเป็นการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่ง ประเภทบริหารระดับสูงของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โดยเสนอแต่งตั้งนายมงคลวิมลรัตน์นะครับข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับตำแหน่งรองปลัดกระทรวงสำนักปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง อันที่3นะครับเป็นการขออนุมัติเวลาการดำรงตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งบริหารระดับสูงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็คือการขอต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของนายวิสิทธิ์ศรีสุวรรณนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญปัจจุบันตำแหน่งอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ และของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งดำรงตำแหน่งดังกล่าวครบ4ปีในวันที่8กุมภาพันธ์2568นี้นะครับแล้วก็จะขอต่อไปอีกเป็นครั้งที่1นะครับ ถึงตั้งแต่วันที่9กุมภาพันธ์ 2568 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ครับและสุดท้ายนะครับเป็นการขออนุมัติต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนสามัญ ผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์นะครับอีกท่านหนึ่งคือนางพิมพ์ชนกฟิตฟิลนะครับหรือชื่อเดิมคือนางสาวพิมพ์ชนกวอนขอพรนะครับข้าราชการพลเรือนสามัญ เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การการค้าโลกและองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกณนครเจนีวานะครับสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงพาณิชย์นะครับให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวครบ4ปีและก็ในวันที่8กุมภาพันธ์นี้เช่นกันนะครับและจะขอต่อไปอีก1ปี เป็นครั้งที่1ตั้งแต่วันที่9กุมภาพันธ์2568จนถึง8กุมภาพันธ์2569ครับขอบคุณครับ
โอเคครับท่านสื่อมวลชนครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ในการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเมื่อสักครู่นี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกก็ได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมนะครับก็คือในกรณีที่ของจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลานะครับที่จังหวัดสงขลาและพัทลุงนั้นขอให้กระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์เร่งหาแนวทางในการสนับสนุนการปลูกกล้วยสายพันธุ์ของพัทลุงนะครับแล้วก็ทุเรียนภูบรรทัดทั้งในด้านการส่งเสริมการเพาะปลูกให้แพร่หลายแล้วก็รองรับในการส่งออกนะครับ นอกจากนี้ครับพื้นที่ทะเลน้อยของจังหวัดพัทลุงก็ขอให้สนับสนุนด้านการท่องเที่ยวการประมงเพื่อจะช่วยให้พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้ครับขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำหนดแนวทางในการจัดเตรียมงบประมาณที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาความตื้นเขินของทะเลน้อยนะครับ นอกจากนี้ครับยังขอให้กระทรวงเกษตรร่วมกับกรมประมงของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับหามาตรการในการให้ความรู้ในการทำประมงในพื้นที่จังหวัดสงขลาเช่นการเลี้ยงปลาดุกนานะครับการทำให้ระบบน้ำหมุนเวียนการเพาะพันธุ์ปลานะครับและก็ขอให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังสั่งการให้กระทรวงคมนาคมนะครับโดยกรมที่เกี่ยวข้องกับการทำถนนหนทางเนี่ยหลายส่วนนะครับทั้งทางหลวงชนบททางหลวง ก็ขอให้เร่งเพิ่มแสงสว่างให้กับสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและก็ความสวยงามแต่ว่าต้องไม่กระทบต่อระบบนิเวศนะครับ ส่วน ในช่วงบ่ายวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ด่านสะเดา ซึ่งถือว่าเป็นด่านศุลกากรแห่งใหม่นะครับหลายท่านที่อยู่ในจังหวัดสงขลาคงจะทราบดีว่าด่านเก่าหรือที่เรียกกันว่าด่านนอกเนี่ยค่อนข้างจะมีสภาพปัญหาแออัดเนื่องจากรถขนส่งสินค้ารถท่องเที่ยวต่างๆก็ใช้ช่องทางเดียวกัน แต่ว่าด่านแห่งใหม่นี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับเนื่องจากติดเรื่องของการเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียมีระยะทางประมาณ300 เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่ด่านสะเดาก็จะพิจารณางบประมาณในส่วนนี้ครับซึ่งทางจังหวัดอบจเนี่ยแจ้งมาว่าใช้ประมาณแค่28 ล้านเท่านั้น นะครับแล้วก็มีส่วนอื่นๆเช่นลานจอดรถเนี่ยก็อีกสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปที่นั่นนะครับแล้วก็คงจะพิจารณางบประมาณเพื่อให้เกิดการเปิดด่านได้โดยเร็วถ้า300 เมตรเชื่อมได้นะครับหมายความว่ารถบรรทุกเทรลเลอร์อะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปใช้ด่านนอกและด่านนอกก็อาจจะเป็น ที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและมาเลเซียเนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวระหว่างกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายของวันนี้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็คงจะเป็น เรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีในคราวหน้านะครับเลื่อนจากโทษครับใน ต้นเดือนมีนาคมนะครับเลื่อนจากวันที่4นะครับมาเป็นวันที่3ก็คือวันจันทร์ ส่วนอีกเรื่องนึงครับเรื่องของนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวนะครับจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในวันพฤหัสบดีที่ 20 นี้นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เตรียมการในการให้การต้อนรับอย่างสมเกียรตินะครับซึ่งก็จะมีการหารือข้อราชการต่างๆระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยให้การต้อนรับผู้นำของประเทศลาวนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่เวียงจันทร์ในการประชุมอาเซียนนะครับก็ได้มีการกราบเรียนเชิญท่านผู้นำของประเทศลาวมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการวันพฤหัสบดีนี้ครับท่านผู้นำของประเทศลาวก็จะเดินทางมาเยือนประเทศไทยครับทั้งหมดนี้คือการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนนะครับสวัสดีครับ